สวัสดีค่ะ พ่อแม่อยู่ทางบ้านนะคะ ดูเทป นี่นะคะ แอดไนก็จะตัดเหล็กแล้วนะคะ จะขึ้นไปทำ ไปทำที่ เส้นนั่นแล้วนะ ที่บอนที่เราจะ ติดฝา ไม้สลาต่อค่ะ บ้านเราบอกว่าทำ ทำโครงเนาะ โครงไม้สลา ที่ทำฝานะคะ
เราก็มาเริ่มงานกันเลย เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นการตัดเหล็กนะ เอฟ ซี เริ่มขึ้นโครงเหล็กเพื่อที่จะยิงไม้ฝานะ เพราะว่างานก่อของเราเนี่ยเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี นะครับ เหลือแค่ ยิงไม้ฝาใส่นะ แล้วก็เตรียมฉาบนะ เอฟ ซี แล้วก็ ทาสี เดินไฟ นะครับ ยังเลย เหลืออีกเหลืออีกสองก้อน อ่ะลุยกันตัดเหล็กนะ เอฟ ซี ก็เรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กขึ้นไปวิ่งด้านบน
น้องพ่อมาต่อยไปไหน
นะฮะ เดี๋ยวลองขยับอันนี้ดูก่อน
โอ้เล็กกับหมวกมาแล้วเนาะ
ขยับเข้าไปติดๆกันนะ
พ่อมาต่อยไปใส่แล้วล่ะ
ย่างไปทางหลังกันเด้
นะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอาเหล็กขึ้นไปนะ เอฟ ซี
เอาไหนเปิดจังไหน
ฮะ
เปิดจังไหน
นี่ยัง
ประตูนี่
เปิดที่ไหนล่ะ เจ้าเขาไปยังไงวะหัน
ไอ้คนเขามากับพี่กู้คนแล้ว
งานเข้า งานมาต่อยเปิด
โอ้ ลืมเห็นฟองคนที่ออกมาได้
โอ้
ลืมเห็นฟองข้างล่าง
เอาบันไดมา
แล้วมันเกือบหล่นนะ
เดี๋ยวเราก็จะลุยงานกันต่อนะท่านผู้ชมทุกท่าน
อันนี้ทำอะไรทีนี้
เดี๋ยวเอาบันไดมาก่อน
ทำโครงเหล็กบอก
ใช่
โครงเหล็กแล้วก็ใส่
ทำโครงเหล็กแล้วก็
ฝาเชื้อหลาก
ทำฝาบ่
เอาถาม
ทำโครงเหล็กก่อนนะคะแล้วก็เราก็
เดี๋ยวเริ่มลุยงานกันเลยนะ
จะได้เอาฝาขึ้นใส่นะคะเนาะ เราก็จะได้ดูดีสวยงามทาสีขึ้นไปก็ยิ่งสวยจังเลย
เริ่มเลยเนาะ
พี่โจไปไหน
พี่เจ้าไปลงคลิปค่ะ
นี่แต่เสายังว่าเหลือมลุยงานเหลือมลุยงานอยู่
พี่เจ้าไปลงคลิป
หลังจากที่เราดูน้ำตาลกินมาม่าเสร็จแล้วนะพี่น้องนะ เราก็มาดู
เอาเลยไหมครับผม
สองสหาย
กระจกนี่เอาเลยไหม
สายลุยนะเอาโลด มันแตกก็เอาไหม
บ่ไม่เอาดีกว่า
เราเรา
เอาบ้างมาก ไม่ยังเกิดอะไรขึ้น เอาไปเลย
เอาปลั๊กไฟเจ้าไปใส่น้ำ
เฮ้ยมันเป็นปักแต่งเนาะ
เออ
ใช้น้ำก็บ่เป็นหยัง ไปดูดกะดูลูกน้ำพูดดักเนาะ
ของดีแม่นบ่ ของกันไฟบ่
ดูลูกน้องเราเป็นหมันเราเป็นหยังกับเราบริอยากได้เมียแล้ว ได้
คืออยากได้ลูกนี่นอนนอน
ยังเสียวอยู่บ่เมียน่ะ
บ่ดอกตีนอน
ว้าวบ่ เอาอีกสามสี่คนเป็นหยัง
โอ้ย
เหรอ
มันขี้เกียจมันฟังฟังมันขี้เกียจฟังมันจบ ก็ด่ากัน เปลี่ยนชื่อให้ทุกวันใช่ไหม
ล่าสุดนะ เอฟ ซี
มันก็บ่มืดเด้เนาะ
ได้
มันหอมเนาะ
เราจะขึ้นคู่กับสร้างพวกนี้
ไม่มีคนอยากให้ถึงคนข้างหลังก็
ไอ้ยายา
โอ้ยกางเกงขาวินพี่น้องเอ้ย
หืมเอาอีกแล้วบ่
ขาวินตลอดเลย
ป้า กระโพดกระเหลือเนาะ
อ่ะมันคืออันนี้สองพวก
มันเกินด้วย
เสียไข่บายวัดตรงเทิง เสียไข่บาย
อะไรวะ
อีกประมาณสัก
เส้นหนึ่งบ่
เส้นก็กลัว
หลายอยู่เลย อันพุ่นพุ่นพุ่นเอาปากกาไม่จี้มามึงดูหนังดีค่อยขีดก่อน
วัดข้างล่างไม่เหมือนวัดข้างบนใช่ไหม
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเขาวัดห้าร้อย
ฝาเชอร่านะคะเพื่อที่จะเป็นบ้าน
เราจะใส่ฝาเชื้อราใน เอฟ ซี
เป็นบ้านอีหยังก่อนโมเดิร์น
เจ้าวัดทางไหนมา
หืม
เจ้าวัดทางไหนมา วัดทางย่าบ่ เจ้าวัดที่เจ้าวัดเตนทางสันไปฮัก หักลบเอาอะ
เถียงกันแล้วพี่น้อง
ไม่ได้หักลบไม่ได้หักลบวัดอัน ตรงยาวมาเลย
ไม่ยังมันนี่
เดี๋ยวลงไปตัด
เออออกปล่อย
ล่าสุด เอฟ ซี เกิดความผิดพลาดต้องเกียร์ออกอีกนิดหน่อย เอาผมต้องลงเนาะ
ทำให้เขาพอ แม่ที่ไปลงคลิป
เอ้ยอย่า
หายในพวกทีเลย
อย่า
มาเลยมาเลย สายลุยมาเลย
ล่าสุด เอฟ ซี เราต้องตัดใหม่นะเดี๋ยวเกียร์ใหม่ก่อน เอฟ ซี
ฝั่งนี้นะที่เจ้าขีดนะเนาะ
ใช่ ฮะ ไม่ตัดแบบนี้บ่ มันบ่แม่นนะ
ทั้งนั้นนะวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ตัดจะตัดแบบนี้ก็ได้แบบนี้ มันสิตัดได้บ่แบบนี้
วันนี้นะฮะ เอฟ ซี เราก็ขึ้นปูนด้านหน้าเนาะขึ้นก่ออิฐด้านหน้านะฮะแต่ยังขาดเหลืออยู่สองแถวนะฮะเพราะว่าเราเสริมปูนขึ้นมาอีกเนาะเสมอเดียวนะฮะ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้นะฮะเราก็จะตัดเหล็กนะฮะมา ติดด้านบนนะฮะเพื่อที่จะใส่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอยู่ในนามช่องโจ้สายลุยนะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนเนาะ
เพิ่งก็ได้
เพิ่มขึ้นมา
อืม
พริกครึ่งซอสน้ำตาลสอง
อืมแล้วก็เปรี้ยวหน่อยนึงหวานหวานเปรี้ยวหวาน
กินเลิศเอ็มร้อยนึงไปหาหยัดใส่ถุงเด้อ มึงเนี่ยจะไอ้ขี้รักมูได้
ยูยังขา ขาสั้นจะไม่ซื้อก็ค่าเจออีกคลิป